กรับถัดไปอยู่ที่ 1,350 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านเนี่ยที่ระดับ 1,425 1,450 สองจุดนี้น่าจะถ้าไม่เบรกซิกใดซิกหนึ่งก็คงจะเป็นรับต้านอยู่แถวๆนี้เป็นจนกว่าโมเมนตัมของทองจะดีขึ้น แล้วจะมีการเห็นทรายชัดเจนว่าจะไปทางทิศทางไหน ระยะสั้นก็ยังเห็นเป็นทิศทางขาขึ้นของทองคำส่วนระยะยาวถ้ามองตาม trend line ระยะเดือนเนี่ยก็ยังกดดันให้ทองคำย่อลงมาอยู่ดีค่ะ
นะฮะก็เรียกว่าทองนี่ระยะสั้นอาจจะขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ระยะยาวก็ยังดูลงกันอยู่นะฮะพวกกองทุนใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คุณพวรรณดูมีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมกลุ่ม G20 ประชุมที่กรุงวอชิงตันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีอะไรสำคัญบ้างไหมครับ
ก็มีคุยกันเรื่องการที่แต่ละประเทศ inject เอา QE ปั๊มเงินเข้ามาในระบบจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจไหมจน final สุดท้ายก็มีความเห็นกันว่าเป็นการช่วยให้เศรษฐกิจ ดีขึ้นแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการจับตามองเพราะมีบทวิเคราะห์บางบทมีการวิจารณ์ถึงการที่เฟดเอาเงินเข้ามาในระบบแล้วทำให้ไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนตลาด commodity ขึ้นมาอย่างค่อนข้างเยอะแต่พอเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเฟดบางท่านมีการประชุมกันแล้วมีนโยบายว่าอาจจะหยุดQE ไม่สิ้นเดือนไม่สิ้นปีนี้ก็กลางปีหน้าอันนี้เป็นทรายหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนในตลาด commodity ก็พยายามที่จะลดพอร์ตลงมาเพราะการที่ลงมาของทองคำเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวเดียวน้ำมันเอ่ยสินทรัพย์อื่นที่เป็นพวกโภคภัณฑ์ก็ลงมาหมดอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นทรายที่เห็นว่าที่เอาเงินเข้ามาในระบบโดยปั๊มเข้ามาเฉยๆแล้วไม่มีเหตุผลเนี่ย มันจะมีผลดี ช่วงระยะสั้นๆแต่ถ้าตอนออกเนี่ยตลาดอื่นๆนักลงทุนอื่นๆเชื่อเลยว่าทั่วโลกตอนนี้นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดทองคำในตลาดน้ำมันส่วนใหญ่ก็ขาดทุนกันหมดนะคะ
นะครับ ก็เรียกว่าทองนี่ ช่วงสั้นนี่ก็ขยับขึ้นมา คนไทยก็ไปซื้อทองรูปพรรณกันเยอะนะฮะเสาร์อาทิตย์ส่วนฝรั่งก็ไปซื้อเหรียญทองเหรอครับคุณพวรรณครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยตลาดที่เป็นไซส์เล็กพวกสร้อยทองเหรียญกระสาบเหรียญแต่ละประเทศอย่างยุโรปก็ใช้เหรียญกันเยอะหรืออเมริกาก็ใช้เหรียญกันเยอะตลาดพวกนี้ช่วงนี้ถือว่าเป็นตลาดที่มีการเคลื่อนไหวสูงสุดอะค่ะหรือแม้กระทั่งเรานักลงทุนที่มาซื้อของซื้อทองเส้นกับร้านทองเนี่ยเท่าที่คุยร้านทองก็มีบอกว่าพวกทองคำแท่งแทบจะไม่เคลื่อนไหวเลยเพราะโดยส่วนใหญ่นักลงทุนที่ลงทุนทองคำแท่งก็ขาดทุนกันเพราะว่าทองมันทิ้งลงมาค่อนข้างเยอะส่วนนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เห็นอยู่ปัจจุบันมันเป็นคนละกลุ่มกับที่เคยลงทุนกันอยู่ค่ะ
อ๋อนะฮะคือกลุ่มนี้ก็เป็น
ค่ะ
หน้าใหม่นะฮะแล้วก็เห็นว่ามันถูกมากนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะมาซื้อเป็นทองรูปพรรณมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะมาซื้อเป็นเครื่องประดับเป็นของฝากหรือคิดว่าจะเก็บในระยะยาวคงไม่ได้ทำเป็นเทรดเหมือนกับนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งค่ะ
นะฮะแต่ว่าอย่าง
จะเป็นคนละกรุ๊ปอะค่ะ
คนละกรุ๊ปกันนะฮะ
ค่ะแต่ปริมาณของนักลงทุนที่ลงทุนพวก เป็นสร้อยเป็นอะไรเนี่ยถ้านับปริมาณแล้วเนี่ยคนมีปริมาณเยอะกว่าวอลุ่มมันกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
นะครับ ครับก็ แล้วคุณพวรรณดูนะครับว่ากองทุนฝรั่งเนี่ยของยุโรปยังจ้องจะขายทองอยู่อีกหรือเปล่าครับ
เชื่อว่าก็ยังคงรอจังหวะที่จะปล่อยทองออกนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต่ำนิดนึงอาจจะรอทองคำ rebound ขึ้นมาระดับที่พอใจ ที่ระดับ 1,450 1,480 ถ้าเห็นนะเชื่อว่ายืนไม่ได้นานนะคะน่าจะมีการเทขายลงมาอีกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อนะฮะพวกยุโรปนี่
กองทุนพอสันกรุ๊ปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน report ออกมาขาดทุน 1.5 พันล้าน US ดอลลาร์กับการลงทุนในทองคำแท่งอะค่ะ
ว้าวขนาดนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหพอสันกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ
โอ้ขายก็ขายทองขายขาดทุนนะฮะ ไป 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในทองคำลงทุนหุ้นหรือลงทุนในตัวอื่นๆก็คงไม่ได้ต่างกันในขณะช่วงพีคถ้าใครชิงขายก่อนก็จะไปทุบตลาดคนที่ชิงขายก่อนก็ทำกำไรมาพวกที่มาที่หลังก็อาจจะโดนผลกระทบอะค่ะ
ถือว่าเยอะมากนะฮะ โอ้นะครับก็แม้ตามหลักการลงทุนนะครับถ้าสินค้าโภคภัณฑ์ราคาร่วงลงมาแรงๆก็จะมีแรงซื้อนะฮะจากรายย่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ารายใหม่เนี่ยเข้ามาในตลาดนะครับนี่ก็เป็นสูตรของการลงทุนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเมื่อเขาเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะดีดกลับขึ้นมาเป็น technical rebound แล้วเนี่ยเขาจะสามารถยืนอยู่ได้ไหมครับคุณพวรรณครับ
ก็ต้องดูค่ะภายในอาทิตย์นี้เนี่ยดูว่าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,425 ได้ไหมถ้ายืนอยู่เหนือจุดนี้ได้โอกาสที่จะไปต่อก็มีแต่ไฮไลท์หลักของสัปดาห์นี้จะมีอยู่2ตัวก็คือการผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
โอ้
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยมีผู้รับสวัสดิการการว่างงานเพิ่มขึ้นทองคำก็น่าจะดีดขึ้นแต่กลับปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มั่นใจว่าสำหรับสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจะมีผลกับทองคำมากกว่าปัจจัยทางเทคนิคไหมอะค่ะต้องดูว่าถ้าทองคำนักลงทุนเริ่มเสถียรเริ่มหันกลับมามองปัจจัยทางพื้นฐานแล้วเนี่ย ปัจจัยทางพื้นฐานก็น่าจะมีผลกับการลงทุน ค่ะ
แหมนะครับ
แต่มีอีกตัวที่นักลงทุนต้องจับตามองคือวันศุกร์ที่จะถึงข้างหน้าเป็นการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 1ของสหรัฐอเมริกามีการคาดการไว้อยู่ที่ 3% แล้วก็ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วเนี่ยfinal อยู่ที่จุดลบอยู่ที่จุด 4% เพราะฉะนั้นถ้าประกาศออกมาตามที่คาดเป้าไว้คือ 3% เนี่ยมันจะห่างกับไตรมาส 4 final ครั้งสุดท้ายเนี่ยเยอะมากอาจจะกดดันให้ทองคำย่อลงได้ค่ะ
นะครับก็ตัวเลข GDP ไตรมาส 1ปีนี้ของสหรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไตรมาส 4เนี่ยปรับไปปรับมาแล้วเหลือแค่บวก 0.4% ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไตรมาส 1นี่บอกจะบวกตั้ง 3% เพราะฉะนั้นถ้าออกมาใกล้เคียง3นี่มีผลดีหรือผลเสียต่อทองคำครับคุณพวรรณครับ
น่าจะ กดดันทองคำให้ย่อลงค่ะ
โอ้น่าจะเป็นผลลบมากกว่าละฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจดีคนก็ลงทุนใน
อ๋อ
commodity น้อยลงค่ะ
คนก็เอาไปซื้อหุ้นแหละฮะ
ไปซื้อหุ้นซื้อพวก บอนด์ตราสารทุนอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ
อ๋อนะฮะก็อาจจะไม่ยอมเอามาซื้อทองนะครับ อ้าวก็ไม่เป็นไรแล้วก็ คุณพวรรณดูว่านักลงทุนในประเทศที่ติดดอยทองคำอยู่เนี่ยนะฮะ แนวทางที่เขาควรจะแก้ไข เขาควรจะซื้อเฉลี่ยณระดับตรงนี้หรือไม่ครับ
ถ้าจะซื้อเฉลี่ยต้องซื้อที่ต่ำนะคะถ้ามาซื้อตรงนี้เหมือนเป็นการ rebound โอกาสที่ rebound แล้วไม่ผ่านเนี่ยน่าจะมีจุดนี้น่าจะเป็นจุดขายมากกว่าค่ะจนกว่าสามารถขึ้นไป
อืม
test ที่ high เราประเมินว่าหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย high ของทองคำน่าจะไม่ผ่าน 1,550 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับ 1,480 จนถึง 1,550 น่าจะเป็นจุดที่จะต้องขายค่ะ
นะครับก็เรียกว่าแหมตลาดทองนี่หลังๆนี่ชอบหลอกรายย่อยให้งงใช่ไหมฮะ นะฮะมีการแบบสับขาหลอกเยอะนะฮะ ก่อนลงนี่มีดึงขึ้นไปหน่อย
คือหลักๆถ้าตลาดไม่ panic เนี่ยปัจจัยทางพื้นฐานจะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะแต่พอช่วงตลาดไม่เสถียรมี ปัจจัยอื่นๆแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานบางทีก็ไม่มีผลก็ต้องดูตามปัจจัยทางเทคนิคค่ะ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการลงทุนในโลกยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะคุณประวันครับข่าวสารต้องเร็วต้องไวใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็หลังๆต้องวิเคราะห์ทางเทคนิคประกอบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างครั้งที่แล้วที่เมื่อสัปศุกร์ที่ผ่านมามีการลือว่าจะเทขายทองของไซปรัสเนี่ยจริงๆการลือเนี่ยบางทีมันก็มีอยู่ใน article ที่เขาลงกันในข่าวบางทีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันลือกันปากต่อปากแล้วก็ถูกทุบราคาทองคำลงมาบางทีก็มันบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดอะค่ะ
ฮะ รู้สึกว่ามีการใช้ข่าวลือข่าวลวงเนี่ยออกมามากเลยนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่อนข้างเยอะค่ะค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะหรือว่ายอสโซลอสเทขายนะฮะ แต่ทองกลับดีดขึ้นมาช่วงสั้นแล้วลืออีกว่าไซปรัสจะถูกบังคับให้ขายทอง10 ตันนะฮะ10 ตันนี่เยอะไหมครับคุณพวรรณครับ
10 ตันถ้าเทียบในตลาดไม่เยอะแต่ที่ทองคำย่อลงมาเพราะว่าเขากลัวว่าไซปรัสจะเป็นโมเดลหนึ่งซึ่งจะทำให้ทางอิตาลีสเปนหรือประเทศอื่นๆที่ต้องไปกู้ IMF หรือกู้ EU ใช้โมเดลนี้เป็นหลักแต่ถ้าประเทศอื่นๆจำเป็นต้องใช้โมเดลนี้เป็นหลักเนี่ยที่อิตาลีมีการสะสมทองเป็นทุนสำรองอยู่ 2,400 ตันที่สเปนรู้สึกจะมี300กว่าตันหรือว่าอีกประเทศหนึ่ง กรีกก็จะมีเป็น100ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลายๆประเทศรวมกันมันจะเยอะนะคะแต่ถ้าพูดถึง reserve ของไซปรัส10ตันมันเล็กนิดเดียวเอาง่ายๆเลยศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย SPDR ขายไป
อืม อืม
9.9 ตันนะคะ
โอ้โหเกือบ100 ตัน
ไม่ 9.9 ตันคือ10ตันก็คือเกือบเท่าทุ
<laughs> S อ๋อ 9.9 ตัน
นสำรองของไซปรัสซึ่งถือว่าไม่เยอะค่ะเพียงแต่ว่าเขากลัวว่าจะเป็นโมเดลหนึ่งซึ่งจะมาใช้กับประเทศอื่นๆในยุโรป
อ่า
แล้วโดยส่วนใหญ่ประเทศที่ พัฒนาแล้วของยุโรปเนี่ยถ้าเป็นประเทศใหญ่เขาจะสะสมทองคำค่อนข้างเยอะด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เกิน 60% ขึ้นไปค่ะ
อืมนะครับ แล้วอย่างสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพวรรณประเมินว่าคนเอเชียเนี่ยเข้ามาซื้อทองนี่สัก40-50 ตันได้ไหมครับ
เกินนะคะ
เกินเลยนะ
ที่เอเชียเนี่ยน่าจะเกินค่ะเพราะว่าทางจีนเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างเยอะอย่างโบรกเกอร์หลายโบรกที่ส่งทองเข้าประเทศจีนเนี่ยก็เห็นว่ามี book กันหลายหลายแต่ละโบรกก็หลายสิบตันซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะโดยปกติแล้วเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเราไม่ได้ดูอะไรอะไร ดูง่ายๆตรงที่ว่าถ้าในตลาด future ของเซี่ยงไฮ้เนี่ยเมื่อไหร่มันพรีเมียมมันเป็นบวก ก็แปลว่า จะเป็นช่วงที่ขายทองกันลงจะเป็นช่วงที่ซื้อทองลงมาถ้าพรีเมียมเป็นลบเป็นช่วงที่ขายทองลงมาช่วงนี้พรีเมียมเป็นบวกค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม โอ้นะฮะ
ค่ะเขาจะดูในตลาดที่เทรดกันว่าพรีเมียมจะบวกกันกี่เหรียญกี่เหรียญนะคะ
ก็ตลาด โอ้เรียกว่า ตลาดเนี่ยนะฮะก็ คือวอลุ่มการซื้อขายนี่ก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตลาดจีนนะฮะเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะ ก็เป็นตัวการหนึ่งที่ชี้วัด ทิศทางทองคำได้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณพวรรณ
ใช่ค่ะค่อนข้างคือตลาดถ้าในเอเชียแล้วเนี่ยถือว่าจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ระดับต้นๆอินเดียก็เป็นประเทศที่ใหญ่ระดับต้นๆเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการประเมินการเทรดทองของซีกเอเชียแล้วเนี่ยก็จะไปประเมินว่า volume ในตลาด future ของจีนเป็นยังไงของอินเดียเป็นยังไงอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่า ตอนนี้จีนก็เข้ามาซื้อนะฮะเพราะว่าราคาก็หล่นลงมามากฝีมือการทุบของยุโรปนะครับ
ค่ะก็
แล้วก็คุณพวรรณดูว่าจากราคาตรงนี้ 1,420 เหรียญเนี่ยนะความได้เปรียบเสียเปรียบของนักลงทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือ ช่วงนี้ถ้าถามดิฉันเองเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนเป็นสร้อยซื้อเข้ามาเก็บถือว่าถูกมากจะทยอยสะสมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นักลงทุนกลุ่มนี้ซื้อแล้วก็พอมีตังค์เพิ่มขึ้นก็ไปแลกไซส์มันใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้เป็นนักลงทุนที่ลงทุนกำไรเก็งกำไรจากส่วนต่างนะคะก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะถูก ในรอบ2ปีเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถูกที่สุดในรอบ2ปีแต่นักลงทุนที่ลงทุนเหมือนกับ trading หรือเหมือนกับ Gold Future การลงทุนช่วงนี้เป็นการลงทุนที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากเพราะว่าตลาดยังไม่เสถียรยังไม่รู้ว่าจะมีการทุบอีกไหมหรือยังไม่รู้ว่าถ้าช่วงที่ทุบลงมาแล้วเนี่ยพวก
ครับ
hedge fund ใหญ่ๆที่เขากำไรกันมาเยอะๆเขาจะช้อนรวดเดียวขึ้นมาเลย หลายๆสิบเหรียญไหมต้องจับตามองอะค่ะเพราะฉะนั้นการลงทุนช่วงนี้น่าจะชะลอการลงทุนในสัดส่วนที่ต่ำลงเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เอาละครับแหมก็ชัดเจนครับคุณพวรรณให้ข้อคิดแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณพวรรณ
ค่ะ
YLG นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะคุณบุรกิจครับ
ครับ
ใครที่